เอาละได้ไพ่กงล้อโชคชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไป สองดาบช่วงนี้ทำอะไรติดขัดนิดนึง แต่ว่าอนาคตเนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะผลิตดอกออกผลได้เงินเพิ่มเห็นยังดูนะ ตอนนี้ทำอะไรมันจะ เหมือนกับต้องแก้งานล่าช้ารอฟังข่าว หยุดชะงัก รอรอรอ เอาละจะค้าจะขายจะทำอะไรอยากได้เงินก้อนเงินใหญ่รอข่าวรอรอรอ โป๊ะโอเคได้สิได้ไพ่ดีด้วย นะวันที่25 26ดีแล้วนะ27ก็ดีนะใครจะขายบ้านขายรถขายที่ขายทางซื้อที่ซื้อทางซื้อขายเช่าเซ้ง ดูซิว่าดีไหม มีงานหลายอย่างต้องเคลียร์ต้องจัดการให้เสร็จนะเดี๋ยวดูสิแม่งานมัน ก้าวหน้าไป2หยุดไป1นะ เหมือนจะเสร็จ แต่ก็ต้องมาแก้ บางคนก็สะดุดเรื่องเงิน นะเหมือนจะได้เงินดีแล้วก็หยุด drop อีกไม่เป็นไรต่อไปสุดท้ายโอเค ไม่มีปัญหาเงินเข้า เงินเข้าค้าขายได้ครับผม แจ่มครับดีด้วยใครจะทำออนไลน์จะขยายช่องทาง ขยายสาขา เพิ่มแพลตฟอร์มเพิ่มช่องทางจัดจำหน่ายมันต้องทำสัปดาห์ถ้ายังไม่ได้ทำนะ สัปดาห์นี้ต้องทำเดือนธันวาต้องทำแต่ถ้าทำแล้วนะทำแล้วทำต่ออย่าหยุด เพราะมันเป็นบททดสอบมันอาจจะติดขัดสะดุดหยุดชะงัก แต่ทำต่อไปเลยแหมมาพร้อมกันเลยชื่อเสียงรออยู่ เงินทองรออยู่เงินเล็กเงินน้อยรับไปก่อนเดี๋ยวมันจะรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ในอนาคตเมื่อคุณเข้าถูกช่องถูกทางเพราะการวางแผนของคุณไพ่นี้คือการวางแผนการมองเงินในระยะยาวเงินที่จะเข้ามาในระยะยาวงานที่คุณทำเนี่ยมันต้องเป็นงานที่กินเงินได้เรื่อยๆที่เขาเรียกว่า passive income เนี่ยนะครับบางช่วงได้มากบางช่วงได้น้อยเหมาะมากเลยนะพฤษภนะครับสำหรับคนค้าคนขายคนทำออนไลน์วางแผนไปเรื่อยๆความที่ดีที่สุดคือการสม่ำเสมอสิ่งที่คุณกำลังทำและกำลังคิดอยู่ในใจวันหน้ามันจะตอบแทนคืนกลับมานะ อาจจะเริ่มจากน้อยก่อนแล้วนำไปสู่มากในอนาคตทำต่อนะครับชาวราศีพฤษภที่ทำงานประจำ ก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้า นะครับแต่ช่วงนี้มันจะเรียบๆก่อนนะแต่อนาคตมันบอกถึงความก้าวหน้า นะมันหมายถึงการพัฒนาโอเคไหมวันที่ดีของคุณก็เป็นวันที่25 26 27 28งานเยอะ28 29นี่งานเยอะงานไม่ได้อย่างใจเสร็จไม่เป็นตามไม่เป็นได้อย่างใจไม่เป็นตามกำหนดนะแต่วันที่30ดีผู้หญิงลองเสี่ยงโชคดูกับผู้หญิงนะครับอายุตัวเราก็ได้อายุแม่ก็ได้นะครับ แล้วก็แฟนก็ให้โชค มันขึ้นมาว่าแฟนให้โชค ลองดูนะ ถ้ามีคนรักแล้วอ่ะพูดจากันดีๆมันจะเหมือนจะเกื้อกัน ช่วงนี้นะ พูดจากันดีๆต่อให้มีปัญหาก็ตกลงกันได้ คำว่าตกลงกันได้หมายถึงว่าสมมติว่าคุณมีปัญหาอยู่บางทีไพ่มันออกมาไม่แน่นอนนะว่าไทยคนหมู่มาก ถ้าทะเลาะกันอ่ะมันจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่คืนดีก็ได้แต่ตกลงเรื่องเงินทองกันได้ ตกลงเรื่องการใช้ชีวิตได้แต่ไพ่ฟอร์มนี้ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนะ หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันยังอยู่กันได้ นะครับถ้าคิดจะขายรถอาจจะไม่ได้ราคาตามที่คิดแต่ก็ถือว่าได้ลองดูหลายๆเจ้า ดูหลายๆเจ้านะ จะขายรถขายบ้านขายของขายอะไรพวกนี้ถ้าคุณจะเป็นฝ่ายซื้อดูหลายๆเจ้าคุณจะเจอราคาดีต่อรองให้ดี นะครับ แต่ถ้าคุณทำค้าขายเนี่ยขายทุกวันเลยนะ ผมถือว่าสัปดาห์นี้ได้กำไร อ่ะเรียบร้อย ระวังปัญหาที่สายตา ปวดคอปวดบ่าปวดเอว นะ ระวังปัญหาเรื่องสายตา หรือปวดหลัง นะครับดูแลเกี่ยวกับแมลงในบ้านด้วย หลายคนมีดวงที่ต้องซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยบางทียังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะต้องทำยังไง ถ้าทำไปแล้วบางทีมันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ไม่ได้อย่างใจค่อยๆคิดค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบร้อน ถ้ากำลังคิดจะทำงานอะไรดวงคุณกำลังขึ้น ชาวราศีพฤษภต่อให้ติดขัดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะแก้ปัญหาได้ในที่สุด เกิดเพราะความสามารถของคุณและดวงช่วย ถ้าดวงมันรู้สึกชะลอตัวก็เป็นแค่ชั่วคราว มันเหมือนกับคนที่กำลังเตรียม ย่อเข่าเพื่อกระโดดสูง ถ้าโสดล่ะ จะมีคนเข้ามานะ ถ้าโสดนะหรือกำลังคุยกับคนต่างแดนอยู่ แต่ความสัมพันธ์บางจุดก็ยังไม่น่าพอใจไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะ สีแดง นะครับสีเขียวสองสีนี่เป็นสีเสริมดวงชะตา มีไพ่น้ำมานะบางคนได้เดินทางไปริมทะเลบางคนมีปัญหาเรื่องน้ำนะจะบอกให้แต่เดี๋ยวก็จะแก้ไขได้แล้วเลขหน้าไพ่เป็นเลข3276 3276เลขที่บ้าน